สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง FAMILY ค่ะโอ้มุดเข้าไปทำไมตรงนั้นขึ้นมา
ดูปังแก้วไหมไม่ปังแก้วไหม
เออ เออ
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย เอ้ยได้เล่นน้ำกันสนุกมาก
อ้าว
เห็นเรือมานั่นไง เห็นเรือ
อ้าว
เห็นเรือมานะคะแม่ดาวรุ่งเอ้ยอะไรลอยมากับน้ำ คุณแม่ดาวรุ่งตั้งลำแล้วนะหันหน้าหาเลย
โอ้ยเรื่องชื่อเคยจูบ อ่านไรน่ะ
โอ้โหดูน้องวาน้องวา เออ
โอ้ย
ไม่ไปไม่ไปแม่ดาวรุ่งเอ้ยมันลึกแล้ว
เรื่องคนจะชอบกินบ่แดง
เจอเรือค่ะดูนู่นโจเรือพายมานะคะ
นายละมุนนายละมุนปัดแต่เยอะ เยอะสำราญ
นึกว่าอะไรลอยน้ำมาต้องหันหน้าดูก่อนแม่ดาวรุ่ง
บัวว่าไงเอ่ย อยากว่าล้าเนาะ ตีอยู่เนี่ยรักกันตีเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่
วาวาไม่ลงไป
โอ้
น้ำไหลน้ำไหล
ใจจะทึบ
จะไปหาเรือนะสิ เขาเห็นเรืออยู่นู่นเขาจะไปหาเรือ
น่าเห็นนั่งคนเดียวนี้
เขาอยากไปนั่งเรือเนาะ อาบน้ำอาบน้ำแม่
อ้าวอ้าวอ้าว เอ้ยไม่อยู่นะพี่ไอ้มือเลยติดวางทางเตะอยู่มัน
อาบน้ำอาบน้ำ โอ
อย่าลง้ มาลง
เพราะพลต้องใช้เสียงค่ะ
มันเอามุดตรานี่ลงแกบ ลงเลย เออน่ะ
เจ็บลงเจ็บลง
มุดเลยนิด
มุดมุด
นี่น่ะ
แม่นะลุงมุดน้ำโอ้ยถู
โอ้ยบาดอยู่
ถูตู <laughs> ถูก้นอยู่โอ้ ดูลูกชายไม่ได้สนใจใครนะลูกชาย โอ้ย สบายบรือเลย น้ำขึ้นสูงมากแล้วนะคะตอนนี้
ไปเออไม่ก็แกจะไม่มันก็จะจวนแน่นอนร้อนไหม
ดู ท่วมแบบ ถึงนู่นแล้วค่ะถึงเสาแล้ว เอออาบน้ำหน่อยแม่นะรุ่งอาบน้ำหน่อย อู้ดูมุดว่ายมุดว่ายอยู่นะคะเด็กน้อยเอ้ยสนุกมากเลย มุดว่ายมุดว่ายอยู่นะคะ หนูว่าจะไปเป็นเด็กว่ายน้ำนะลูก
น้ำคุณมืด
<laughs> หนูจะไปเป็นเด็กว่ายน้ำ เด็กน้อยบอกว่าจะไปเป็นเด็กว่ายน้ำนะครับ ไปถูหลังให้แม่ก่อน ถูหลังถูหลังให้แม่ ถูหลังให้แม่ เขารู้นะคะสองแม่ลูกเขาจะรู้ว่าตรงไหนตื้นตรงไหนลึกนะคะเขาจะมาเล่นประจำทุกวันนะคะเขาก็จะไม่ไปไหนจากตรงที่ตื้นๆ
หัวมา
<laughs> ท่วมหัวพ่อพลก็ไม่ท่วมช้าง <laughs> ช้างเขารู้ไง
แม่
เขาจะถูหลังให้แม่ไง หนูจะถูหลังให้แม่ ถูหลังให้แม่
จับหัวละจับหัวจับหัวลง
ถูหลังให้แม่ให้สะอาดเลย พ่อพลให้แม่ดาวรุ่งมุด ล้างหน้าให้ด้วยเด้อ ดูลูกชายอยากจะถูหลังให้แม่จัง เดี๋ยวหนูถูหลังให้เอง เอ้ยดู เอ้ยอยากถูหลังให้แม่ โอ้ยจะทำยังไงนะ <laughs> จะขึ้นหลังแม่แล้วดูเด็กน้อยดูเด็กน้อย เด็กน้อยอยากขึ้นหลังแม่เนาะ โอ้ยมุดค่ะมุดค่ะเด็กน้อยมุดน้ำเก่งเอ้ย ชอบมุดน้ำชอบว่ายน้ำนะเด็กน้อยนี่ ดูค่ะสนุกเขาละ สนุกเขามากมายเลย เอ้ยมุดว่ายมุดว่าย เอ้ย ยังไม่อยากขึ้นค่ะ ดูเด็กน้อยยังไม่อยากขึ้น ยังไม่อยากขึ้นจากน้ำ ไปละไปหารถแมคโครแล้วบัดนี้ จะไปสำรวจรถแมคโครก่อน
อยากได้บ่
อยากไปนั่งรถแมคโคร นี่แหละที่ทำให้แม่หนูไอ ชวนหนูวิ่งไง <laughs> ชวนหนูวิ่งเพราะว่ารถแมคโครคันนี้แหละ ไปสำรวจก่อน สำรวจแมคโครก่อนนะ มันเป็นยังไงทำไมมันตัวใหญ่จังเลย <laughs> น้องวาบอกว่าทำไมตัวใหญ่จังเลยแมคโคร โอ้โห ถูถู
ต้องถูขี้ไข่บ่นี่
<laughs>
โอ้แน่นอนเถอะวะ
ถูก่อน ทำไมมันใหญ่จังเลยสงสัยอะ สงสัยว่าทำไมมันใหญ่จังเลยรถแมคโครนี่ โอ้ อยากถูอยู่นะ เอาถูให้หนำใจเลยจะทำยังไง เอาถูไปเลยถูยังไงก็ไม่หักไม่หล่น โอ้มันเป็นที่ถูของหนูแล้วนี่เหรอ โอ้โหขอถูก่อนนะครับ โอ้โห เอ้ยขอถูก่อนนะครับ
ถูเครือวาเลนไทน์เนี่ยไปยังไงมา
แม่กลัวไง
ไปหาดีจะไปถูแล้วแมคโครอ้าวถู
ไม่กล้าถูหรอกแม่กลัวรถ อย่าไปบังคับแม่เลยแม่กลัวรถ น้องวาเขาไม่กลัวนะแต่แม่กลัวไม่กล้าแตะต้องรถหรอกค่ะ
เอา
เพราะว่าแม่กลัวรถ
ไปมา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 
เอาไปถูต้นไม้เลย
ถูแล้วมาสร้างอันนี้ช่องไม้แล้วช่องเก้ให้มา
ก็เอาน้องวาพ่วงอ่ะ
มามามาลูกมา ไปมา
เอาไปนู่นแม่ไปแล้ว พ่วงพ่วง <laughs> อยากได้แมคโครบ่ตาบอก <laughs> อะคุณตาบอกว่าอยากได้แมคโครบ่ซื้อให้หน่อยสิ
คือมาไหนนะมันมีเงินเนาะ นี่สีซื้อให้บ่โอ้ขอบคุณหลายๆครับซื้อให้แน่
<laughs>
บ่ได้เฮ็ด
ซื้อแมคโครให้ถูบ่เอาไว้ให้ถูใช่ไหม
เรื่องหัวเรื่องสร้างแน่
เออเออ น้องวาไม่ได้กลัวรถแต่แม่ดาวรุ่งกลัวรถนะคะ คันคันคัน
เบี้ยนยังนี่เบี้ยนยังนี่
หนูคันหนูคัน
ไอ้ดาว
ฮะ
เบี้ยนยังนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง สามตัวตรงๆเลยนี่ อุ้ยเต็มหัวข่อยเงียบทั้งถึงวัดทั้งปี โอ้ย เต็มหัวเลยเหรอ
ไปมามาแม่อยากกลับบ้านแล้วลูกแม่เขากลัวรถนะ เฮ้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 ถอยถอย ไปไป ไปกลับกลับ ยังไม่อยากกลับยังวนเวียนกลับไปกลับมาอยู่วันนี้
เออ ไอ้
หนูยังไม่อยากกลับเลยหนูยังอยากถูอยู่ คุณแม่อยากกลับเพราะว่าคุณแม่กลัวรถไง แม่กลัวรถค่ะเดินหน้าก่อนลูกเลย ว่าว่าเอ้ย
เยอะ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 
ว่าว่าเยอะเยอะเยอะ
มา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 
เยอะเยอะเยอะ
พอเลย
<laughs> โอ้ เออ เออก็มันคันเนาะเออ เอ้า เฮ้ยยังสนใจยังสนใจ ยังสนใจรถอยู่นะคะ เด็กน้อย คุณแม่ไม่กล้าแตะต้องรถหรอกค่ะเพราะว่าคุณแม่กลัวรถ ขนาดรถอะไรจอดไว้ ติดแม่ดาวรุ่งแม่ดาวรุ่งก็ไม่กล้าจับ ไม่กล้าแตะต้องหรอก ความสามารถจะไปงัด
มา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  มา มาเออมาเยอะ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 มามา ฮะ เร็ว เร็ว
ยังค่ะยังค่ะ ยังไม่อยากกลับค่ะ เด็กน้อยไม่อยากกลับค่ะแม่เดินก่อนแล้วนะ
โอ้โห
แม่เดินก่อนแล้วเด้อมามาเด้อ โอ้ยยังอยากสำรวจรถแมคโครอยู่นะ มาเด้อมาเด้อลูกละ มาเด้อลูกมาเด้อ โอ้ยหนูจะเอารถแมคโครกลับบ้านแล้วลูกมา <laughs> มามาเอาไม่ได้หรอกจะพยายามจะไปงัดจะไปดึงอ่ะจะไปลากมาน่ะเออ มาเด้อมาเด้อเอากลับบ้านไม่ได้หรอกลูกมาเร็ว ดูความพยายาม ความพยายามจะงัดให้ได้ เอาเดิน
วนแล้ววนอีกเอา
เดินวน เดินวนเดินอ้อมอยู่แบบนี้ มันไม่ขยับเขยื้อนน่ะ <laughs> เออมันไม่ขยับเขยื้อนนะทำยังไงก็ไม่ขยับเขยื้อนนะเออ เอา จะทำยังไงนี่
ไป
มามาแม่จะกลับบ้านแล้วนะ
เร็ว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 
แม่ แม่อยากจะกลับแล้วเพราะว่าแม่กลัวรถ โอ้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 มามาลูกหลามาแล้วมาแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยไล่น้องหมาแล้วอุ้ย
มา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 
มามามา ยังค่ะยัง คุณแม่ต้องกลับไปหาลูก ต้องไปพ่วงมาเลย ติดรถแมคโครแล้วบัดนี้ โอ้เด็กน้อยติดรถแมคโครแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ